สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าเช้านี้ก็มีเรื่องมา คุยกับน้องนิดหน่อย
มีเรื่องมาสอบถามจ้ะกับมีเรื่องมาแจ้งเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผมเพราะว่าตอนนี้พ่อสาวติ๊กเนาะ ที่อยู่นครพนมเพิ่นประสบอุบัติเหตุครับเส้นเลือดในสมอง แตก ก็ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาล ก็หมอก็ให้ทำใจเนาะครับ ก็เลยอยากถามพี่น้องว่า เรื่องการเดินทาง พี่น้องคนไหนที่มีความรู้เนาะ ก็ขอคำปรึกษาใน ว่า ในกรณีที่เรา เดินทางไป บ้านโดยสถานการณ์แบบนี้เนาะมันฉุกเฉินจริงๆครับ
โดยที่
โดยที่
บ่าวเคนสติ๊กยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ต้องทำยังไงบ้าง
ครับผมแต่
เบื้องต้น
เรามีเตรียม ใบตรวจเนาะใบแพทย์ตรวจ
ใบแพทย์ตรวจ สวอปก่อนเดินทางแบบนี้แต่ว่าปลายทางหันมันแตกเป็นสองเสียงจากพี่น้องตอนนี้ค่ะบางคนก็ว่า
ครับผม
บ่าวเคนสติ๊กมาจากกระบี่มันบ่แม่นพื้นที่เสี่ยง
บ่แม่นพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีใบแพทย์ก็บ่จำเป็นต้องกักตัวแต่บางคนก็ว่าต้องกักตัวแบบนี้ ก็เลยยัง ชั่งใจอยู่เนาะเราก็บ่รู้เนาะเพราะเราก็อยู่แต่ในสวน
แม่นจ้ะ ก็เลยอยากสอบถามพี่น้อง ผู้ใดที่มีความรู้เนาะ
เนาะครับผม
คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าว่า สรุปเลยเจ้าติ๊กสีกลับได้บ่กลับได้แต่ต้องกักตัวบ่ แบบนี้เนาะ
นี่ ครับ พ่อก็สติ๊กก็อยากกลับไปส่งพ่อเนาะ
จ้ะ
กลับไปส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายครับ
หมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกเนาะ
ใช่ใช่เส้นเลือดสมองแตก
พ่อสติ๊กอาจจะอยู่ได้บ่เกินเที่ยงนี้
นั่นแหละครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้จากเหตุการณ์มันเกิดเมื่อวานกับ
แป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวเนาะคนผู้สูงอายุครับครับผม
แป๊บเดียว คนแก่จ้ะ
นั่นแหละก็เลย
เหตุการณ์หันมันแกก็บ่ได้เจ็บหยังเนาะแต่ว่า
ครับผม
แกช็อก
ช็อก
โดยผู้เฒ่าจ้ะ
นี่ นั่นแหละก็เลยอยากได้ความรู้เนาะจากพี่น้องว่าเป็นยังไง
แกก็เลย แม่นจ้ะ
บางทีก็บ่รู้แล้วก็บางทีก็จะลอง สอบถามไปหลายๆที่นำ
แม่นจ้ะแล้วก็พี่น้องพอสิรู้บอกว่าเคอร์ฟิวบอก
นี่เคอร์ฟิวจังหวัดใดบ้างแบบนี้ครับ
ถ้าเดินทางนี่ เพราะว่าไปนครพนมมันต้องเดินทางมื้อนึงจ้ะ
ผ่านหลายจังหวัดเนาะมันผ่านหลายจังหวัด
แม่น
ว่าจังหวัดไหนที่ยังเป็นสีแดงเคอร์ฟิวอยู่เนาะ ถ้าพี่น้องมีความรู้ก็แนะนำบางทีกับสาวติ๊กหน่อยเด้อตอนนี้ก็ ยัง <laughs> มัน
ยากเนาะพี่น้องเนาะ โควิดนี่
แป๊บเดียว แป๊บเดียวพี่น้องอะไรกัน
มันยากอีหลี
ไวมากครับ
นั่นมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไวมาก
ไวมาก ไวมาก
แต่ที่เขายังบ่มีวัคซีนแบบนี้นะ
ยังไม่มีวัคซีน
มันก็บ่รู้ล่วงหน้าเนาะว่า
อะไรจะเกิด
แม่น
แต่เราก็ ที่ไปหาผลตรวจก่อนครับตอนนี้ ว่ามีใบแพทย์ใบอะไรรับรองก่อนที่จะเดินทาง แล้วว่าจะเดินได้หรือไม่ได้อีกทีก็ต้องรอความคิดเห็นหลายๆฝ่ายเนาะแล้วก็ลอง
แม่นจ้ะ
สอบถามหลายๆที่ครับถ้าว่ามี FC อยู่โพธิ์สวรรค์เนาะเกี่ยวกับหน่วยงานนี้ก็ขอความรู้หน่อยครับความรู้หน่อย
แม่นจ้ะ
ครับ ก็
แต่ถ้าว่าถ้าเดินทางได้มื้อนี่ก็ บ่าวเคนสาวติ๊กก็
จะเดินทางเลยอาจสิบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ให้พี่น้องสิถามเนาะว่าบ่าวเคนสาวติ๊กไปไส
ใช่ว่าไปทางไหน หายไปเลยอะไรแบบนี้ครับก็เลยออกมาแจ้ง
ตอนนี้รับแจ้งเลยจ้ะเดี๋ยวบ่าวเคนสาวติ๊กก็สิไป
ครับผม
คลินิกเนาะ
ไป
ไปหาคุณหมอไป
สวอปไปตรวจให้เรียบร้อยก่อนครับ
จ้ะ พอสาวติ๊กมันแข็งแรงเลยพี่น้อง
เป็นแข็งแรงอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละเนาะ
แต่ มันเกิดแบบนี้
อย่างที่เห็นในคลิป พ่อก็ยังแข็งแรงอยู่
มันเกิดในสถานการณ์โควิดเนาะน้องแจ้งพี่น้องนำน้องอิ๋วกับน้องอันดาบ่ได้ไปนำ
สู้ๆใช่ น้องอยู่กับน้องดาไม่ได้ไปนำก็จะมี แม่น้องเจ้านายมาอยู่เป็นเพื่อนครับ แม่น้องเจ้านายเนาะ
เพราะน้องอันดาสอบเนาะ
ครับใช่ครับพระน้องดา นายยังสอบ
ถึงบ่สอบก็ไปนำบ่ได้ดอกแต่สถานการณ์แบบนี้
ครับ สถานการณ์นี้ก็ ลูกหลานก็ไปนำมาได้เนาะ
ก็กลับกันกับ
มีแต่นี่แหละ
พี่น้องแม่
พี่น้องลูกๆครับผม
ป้าตุ๋ม แม่ยอดขวัญ
ลูกเต้า เพราะว่าทางบ้านเนาะลูกก็มาอยู่ทางนี้หมดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็จะพยายาม
เดี๋ยวสาวติ๊กภาวนาให้
เดินทาง
เดินทางได้จ้ะเพราะว่าเราบ่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องก็
เราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเลย
เห็นในคลิปว่าบ่าวเคนสาวติ๊กไปอยู่แต่ตามป่าเนาะเรื่องโควิดหั้นบ่เป็นแน่นอนแต่เราก็ต้อง
ต้องเซฟเคารพกฎ
เคารพกฎ
แล้วว่า
ทางบ้านเราแบบนี้เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิอนุญาตให้เรา
ใช่ เข้าหรือเปล่า
เข้าหรือเปล่า
ครับแต่ก็พยายามนั่นแหละ
แต่ถ้าเพิ่นบอก
จะทำให้ถูกทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างก่อนครับ ว่ามันอะไรยังไง ก็อยากเนาะถ้าพี่น้องมีความรู้ก็ขอให้พี่น้อง
แม่นจ้ะ
ให้ความรู้แน่ครับ
โอเคเนาะ
ครับผม
สอบถามพี่น้องสำนี้ละจ้ะกับเรื่องเคอร์ฟิว
เรื่องเคอร์ฟิว
เพราะว่าบ่าวเคนสาวติ๊กก็ยังบ่ได้ตรวจสอบเรื่องเคอร์ฟิวว่าเคอร์ฟิว กี่ทุ่มกี่โมง
ใช่ เพราะไม่ได้นั่นอย่างเลยมันไวมากครับ
มันไวจ้ะ
ตั้งตัวไม่ทันจริงๆเอาเนาะเดี๋ยว พบกันคลิปต่อไปเนาะค่อยว่ากันละเรื่องที่พี่น้องคอมเมนต์มาถ้าบ่ได้ตอบก็ กราบขออภัยนำเด้อครับแต่จะอ่านทุกคนเพราะว่า
แต่สิอ่านจ้ะเพราะว่าอยากรู้ความรู้จากพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
จ้า
ทุกกำลังใจทุกความรู้ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ